บ่ไหลติ มื้อเช้าคือไหลแฮง มื้อเช้าคือไหลแฮงอยู่ ถอย ถอย สิดันไปไส นั่น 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 สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่ บ่ ถอย ถอย น้อยหน่า ถอย พาลูกชายเดินกลับมาแล้วนะคะ กลับมาแล้วก็จะอาบน้ำให้ อาบน้ำให้ลูกชายกับแม่น้อยหน่า เดินมาเหนื่อยๆ อาบน้ำ มื้อเช้าคือไหลแฮง หลวงพ่อปิดน้ำอีกว่า น้ำไม่ไหล ช่วงนี้หลวงพ่อท่านจะมีงานวัด น้ำก็เลยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ลูกชายพาลูกชายเดินอ้อมไกลวันนี้ ฮะ เดินอ้อมไกลขนาดเลยวันนี้ บ่แม่นสิ 2 โลบ่ติ <laughs> หลายบ่ วันนี้เดินอ้อมไกลมากเลย เหนื่อยไหมครับ จ้าครับ เหนื่อยไหมครับ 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 หิวน้ำคือกันได้นั่น สินอนดีบ่มื้อนี้ ย่างเมื่อย ไม่ใช่เมื่อย ไม่ใช่เมื่อยแต่ช้างนะครับ คนเดินตามก็เหนื่อยเหมือนกัน หอบเหมือนกัน ผมเหนื่อยครับ ผมเหนื่อย ผมง่วงนอนด้วยมั้ง วันนี้ตื่นตั้งแต่ตี 4 ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้ตี 4 ผมอยากอาบน้ำแล้ว คุณแม่น้อยหน่า เอ้า น้ำบ่ไหลอีกแล้วเจ้า มันหลุดแล้ว สายหลุดแล้ว เป็นยังไงครับ บ่หาวเลยติ ย่างเมื่อย จ้า ก็เดินได้ 3 วันแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะเริ่มคล่องแล้วค่ะ ถ้าเดินทุกวันทุกวันก็เดี๋ยวเขาก็ชิน เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็ชินเอง เดี๋ยวก็คล่องแล้ว ไม่กลัวอะไรเลย มีแต่วิ่งเลย เริ่มจะหัดกินน้ำได้แล้ว ผมก็จะเริ่มหัดกินน้ำกับสายยาง อาบให้ผมหน่อยครับ อาบน้ำให้ผมหน่อย อาบให้คุณแม่ด้วย อาบให้คุณแม่ด้วยครับ ง่วงแล้ว ลุกแต่เช้าเนาะ ตื่นตั้งแต่ตี 4 พุ้น ตื่นตั้งแต่ตี 4 โอ้ย น้ำเปียก เอา บ่อาบให้แม่แน่ แม่ก็ฮ้อนคือกัน แม่น้อยหน่า อาบน้ำให้ก็เอาดินใส่ เออ ไม่ชอบสะอาดเลยนะนางนี่ เล่นดินนี่เก่งมาก เพราะว่าถ้าเล่นดินมันจะเย็น ถ้าเอาดินใส่หลัง เป็นธรรมดาของช้าง เขาจะชอบเล่นดินเล่นโคลน ถ้าได้เล่นดินเล่นโคลนแล้วมันจะเย็น เป็นธรรมชาติของเขา ลูกชายเหนื่อย เดินเหนื่อย ไม่ร่าเริงเลย <laughs> ไม่กล้าลงอ่าง มาพักผ่อนเลยเลยครับ มาพักผ่อนได้เลยครับ เหนื่อยแล้ว
เอ๊ะ มาเร็ว มา มา เร็ว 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 มา โอ้ ทางไหนห้องอีก
เข้าทางไม่ถูก
เอ๊ะ มา มา เอา เห็น เอา นี่ นี่ เอา เอา เอา
กินนมเลยครับ กินนมเลย กินนมเลยครับ มาเหนื่อยแล้วกินนมเลย เติมพลัง เติมพลัง เดินไกลมากวันนี้ ทำไมไม่กินล่ะ หือ คือบ่กินล่ะนม เมื่อยบ่ กินยังบ่ทันได้บ่ เอาข้างใด บ่ถนัด บ่ทันถืกข้าง ผมเหนื่อยครับแม่ๆ เดี๋ยวผมกินนมเสร็จผมคงนอนแน่นอนเลย วันนี้เดินไกลกว่าทุกวันเลย เดินอ้อมไปนู่นสนามบินไทย บ้านพี่ตะวัน เดินจากบ้าน เดินไกลมากวันนี้ ต้องขยับไปเรื่อยๆ ต้องพาเขาเดิน เขาจะได้ชินทาง ชินสถานที่ว่ามันมีอะไรมั่ง อะไรแปลกๆ มั่ง ต้องพาเดินขยับไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ให้เขาจะได้ไม่ตื่นไม่ระแวง ให้เขาได้รู้ว่าสถานที่ตรงนี้มันเป็นยังไง มันมีอะไรมั่ง จะได้ชิน จะได้ไม่กลัว ต้องปูไปทางนู้น นู่น ทางนู้น นู่น ทางนู้น ที่เขาเคยนอนตอนกลางวัน ไปทางด้านนู้น กินนมก่อน กินนมยังไม่อิ่มเลย กินนมยังไม่อิ่มเลยครับแม่ เดี๋ยวจะได้ไปงานบุญผะเหวดบ้านท่าลาดแล้ว ลูกชายจะได้ไปทำบุญแล้ว ไปเข้างานคนเยอะๆ อิ่มหรือยังครับ อิ่มหรือยัง เอา คือกินแต่ข้างเดียว ข้างนี้คือบ่มากินนม ฮะ ดูดนมทำไมดูดแต่ข้างเดียว ข้างนี้ทำไมไม่มากิน คือบ่มากินข้างพี่ แม่น้อยหน่าก็ไม่มีอาหารก็ไม่นิ่งนะ
พันกินก็พ่อข้าวจอด เอ้ย มานัดเอ้ย นั่นล่ะหม่องนอนนั่นน่ะ
สับปะรดก็จะหมดอีกแล้ว มันก็ไม่ได้เยอะเนาะ เพราะว่าเขานับต้นขาย รู้สึกว่ามันก็จะแพงไปหน่อย นับต้นขายเนาะ มันก็ไม่ได้เยอะ 2,000 คะแนนมันก็ไม่ได้เยอะ แม่น้อยหน่า กิน 2 วันจะหมดแล้วนี่ หญ้าก็จะหมดแล้ว ตัดอีก ก็เลยบอกว่าตัดอีกรถหนึ่ง รถซาเล้งหนึ่งก็หมดแล้วหญ้า ไม่มีหญ้าจะกินอีกแล้ว ช่วงนี้มันลำบากมาก มันหน้าแล้ง หญ้ามันก็ไม่มีฝนมีอะไร มันก็ตัดแล้วมันก็ตาย มันไม่งอกขึ้นมาใหม่ ลูกชายเหนื่อยจะนอนแล้วครับ แม่แม่เอ้ย ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตาม ให้เราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ